อ่าถ่ายวิดีโอให้สวเบิ่งนี่เห็นบ่นี่เยียแดงเด้อสวเอ้ย อันนั้น เยียเขียว นี่มีแต่พม่านี่ นี่ เนี่ยไก่นม น้อยๆนี่ก็หนุ่มตัวนี้ไก่สิบเดือน ตัวเขียวๆนั่น ไก่ขวบ ยังว่าตีกันหนา เป็นกากหมด สายณเดชน์นะเยี่ยนี่ณเดชน์ปีใหม่โกโก้ ของนุ่งล่มมีเถาะไก่อยู่นี่ นี่ตัวนี้พอพันธุ์ลูกโกโก้นี่หมักไว้นี่ นี่นี่ละลูกโกโก้ตัวนี้ซื้อมา ไปจองมาตัวสังกำปั้นหมื่นหนึ่งตัวนี้มันไก่ไทยแล้วมันเฒ่าแล้ว นี่ นี่ลูกโกโก้สายลึกๆเลย มีหอดใบ นี่ตัวนี้เป็นพอพันธุ์ เบิ่งไว้ เบิ่งไว้ ตัวน้อยเท่าๆนั่นก็แม่นเยี่ย เยี่ยณเดชน์กระดุมทอง ตัว ตัวนี้เป็นลูกไก่พม่ากับ ไก่แม่เชิงก๋อย เขียวรีโมทมาเขียวๆนี่ที่ว่าแม่มัน เป็นอีนี่นี่ นี่อีเขียวๆนี่นี่ลูกมันสี่ตัวเป็นลูกพม่านี่ นี่อีนี่เป็นลูกเขียวรีโมทมันเนาะ มีตัวเดียวแนวเอาแนวไว้ซื้อยังบ่ได้ใส่ลูกมันเพราะว่า อย่ามันบ่เก่ง บ่ทันได้รู้จักถ้าเบิ่งแต่ตัวนี้ก่อน นี่ ถ้าเบิ่งแต่ตัวเขียวนี่ก่อนนี่ ตัวเขียวนุ่มๆข้างๆบักแดงๆนี่ ที่ว่าบักเขียวๆเยี่ยๆพุ่นเป็นพม่าร้อยนี่ แต่ว่าบักอยู่หลังๆบักแดงๆนี่ เป็นลูกแม่ดำๆหั่นน่ะแม่แม่เขียวรีโมท แต่ว่าพ่อมันก็เป็นพม่าคือกัน บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดถ้าเบิ่งก่อน อ๋อส่ำนี้ล่ะ ถ้าให้เบิ่งพอได้อิ นี่ไก่นี่ไก่น้อยมีส่ำนี้เหลือเขาเอาไปหมดแล้วเมื่อวานเขาเอาไปห้าพันตัวหนึ่ง สันณเดชน์ลึกๆเลยงามเมื่อวาน ตัวเดียวห้าพัน